สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ FC จากทางบ้านนะครับ สอบถามมาว่า อยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยน บูช นะครับเป็นลูกปืนเข็มนะครับบูชที่ว่าก็คือบูช ที่หัวกะโหลกนะครับบูชที่หัวกะโหลก นะครับของหินเจีย4 นิ้วนะครับ อยากจะ เอา บูชเก่าออกแล้วเปลี่ยนเป็นลูกปืนเข็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ในที่นี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดู2รุ่น2ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นของบอสนะครับ รุ่น GWS 5-100 นะครับ แล้วก็รุ่น 6-100 รุ่น GWS 060 นะครับแล้วก็ GWS 8-100 ก็จะใช้ คล้ายๆกันครับผมกระโหลกมันเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันจะมีรุ่นบอสรุ่น GWS 7-100 ที่หัวกะโหลกจะแตกต่างนะครับแต่ลักษณะของบูช นะครับที่อยู่ภายใน หรือว่า นะครับลูกปืนก็จะใช้เบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับก็มีหลายรุ่นแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือของฮิตาชินะครับ หรือไม่ฮิก็เป็นฮิโคคินะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นฮิโคคิแล้วนะครับ ก็ รุ่น G10 SS นะครับตัวนี้คือตัวอย่างนะครับแล้วก็มี G10 SS 2นะครับ แล้วก็ยังคงจะมีของหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นนะครับที่จะเป็นลักษณะบูชแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า บูชที่ว่านะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ ฮิตาชินะครับ G10 SS นะครับรุ่นนี้นะครับถอดหัวกะโหลกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบกะโหลกมานะครับ จุดนี้นี่เองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นบูชนะครับเป็นบูช รองรับ นะครับ ด้านปลายของ เพลาจับใบเจียนะครับ เพื่อนๆหลายท่านคงจะนึกออกนะครับนี่คือฝากะโหลกนะครับฝาครอบกะโหลกแล้วก็จะ มีตัวล็อกใบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะอยู่กับบูชที่ฝาครอบกะโหลกนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าตัวนี้ใช้งานไปนานๆนะครับบางทีขาดการหล่อลื่นหรือใช้งานหนักๆเนี่ยตัวบูชตัวนี้อาจจะคลอนนะครับคลอนหรือเสียซึ่งจะทำให้ นะครับจะทำให้ ตัวแกนนะครับคลอนนะครับแกนคลอนเนี่ยก็มีส่วนทำให้ชุด ลูกปืนลูกเฟืองเนี่ยมีเสียงดังนะครับขณะใช้งานเฟืองมีเสียงดังและอาจจะมีความร้อนนะครับซึ่งลูกปืนคลอนเนี่ยเราก็จะเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นบูทนะครับถ้าบูทคลอนนี่ก็จะต้องเปลี่ยน เอาบูทตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นลูกปืนเข็ม นะครับ เข้าไปแทนนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับเป็นลูกปืนเข็มครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนึงครับอีกตัวหนึ่งที่ว่านี้คือ บอสนี่เองนะครับเป็นลูกหมู4 นิ้วของ ค่ายบอสนะครับ ก็ ผมถอดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับของบอส นี่ก็เป็นของฮิตาชินะครับ หัวกะโหลกตัวนี้เสียได้ทั้งคู่นะครับ ใช้งานไม่ได้ทั้งคู่นะครับผมเอามาเป็นตัวอย่างในการถอด บูท นี่ครับที่เห็นนะครับ อันนี้ของ บอสก็จะเป็นบูทนะครับ บูทนี้นะครับ โดยมากจะมากับ ตอนที่เราซื้อครั้งแรกนะครับที่เราซื้อหินเจียมาครั้งแรกเนี่ย จะมาเป็นบูทหลังจากนั้นถ้าเราซื้อหัวกะโหลกเปลี่ยน ทีหลังเนี่ยหรือจะหาซื้อบูทภายในเนี่ยถ้าเกิดเสียเนี่ย จะ น่าจะไม่มีขายนะครับไม่มีขายจะเป็นลูกปืนเข็ม นะครับจะเป็นลูกปืนเข็ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะทำการถอดบูทออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าถอดบูทออกมาแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนเข็มยังไงเทียบยังไงใช้เบอร์อะไร นะครับ ใช้ หินเจีย รูในหรือหินเจียสายอ่อนนะครับ ต่อปลายสายอ่อนนะครับเนี่ย แล้วก็นำมาใช้ คว้านนะครับคว้านหาเซาะร่องนะครับคว้านเซาะร่อง และตีอาวุธออกนะครับซึ่ง ก็ มี ตัวคาบายนะครับดอกคาบายหลายขนาดหลายรูปแบบนะครับซึ่งแล้วแต่ถนัดเลือกใช้แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัว ปลายแหลมๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าบูทค่อนข้างจะ เล็กนะครับ ครับ นะครับตอนนี้เราก็ สามารถที่จะเอา บูชทองเหลืองออกมาได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้งบูชทองเหลืองนะครับ เราจะต้องใช้เช็คขนาดครับ เห็นไหมครับ เราก็จะ สามารถที่จะ นำบูชออกมาได้แล้วเนี่ยก็ทำความสะอาดนะครับ เบ้าภายในนะครับ นำกระโหลกไปล้าง ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ร่องรอยของสะเก็ด ที่เราทำการ ขัดไว้นะครับ สะเก็ดของบูชทองเหลืองครับล้างออกให้หมดนะครับอย่าให้เป็นเศษเข้าไป หลงเหลืออยู่นะครับเวลาใช้งานจะทำให้เกิดปัญหากับ เครื่องมือเราได้นะครับ สำหรับกระโหลกตัวนี้นะครับ ของบอสนะครับ ก็ ลักษณะเดียวกันครับ เราจะทำลักษณะเดียวกัน นะครับเราจะ ทำการ นะครับขัด เจียบริเวณฝั่งตรงข้ามครับสองฝั่งครับฝั่งหนึ่งบางนะครับฝั่งนี้บางแล้วก็มาเจียฝั่งนี้ให้บางแล้วก็จะใช้ลักษณะของไขควงปากแบนเล็กๆนะครับ แงะออก จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับที่เอามานะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมคงไม่ทำซ้ำนะครับ ลักษณะเดียวกันกับตัวนี้ครับ หินเจียทุกรุ่นนะครับ ที่ไม่ใช่ลูกปืนนะครับที่เป็นบูชนะครับก็จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะทำลักษณะอย่างนี้ นะครับในการขัดนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าให้ นะครับ ดอกคาร์บายนะครับไปขัดโดนเสื้อ นะครับอาจจะทำให้เสียหายในเวลาที่เราใส่ลูกปืนเข้าไปได้นะครับอาจจะโดนเป็นริ้วเป็นรอยบ้างเล็กๆน้อยๆก็ ไม่เป็นไรครับเพราะเราใส่ลูกปืนไปเนี่ย ลูกปืนจะทำงานอยู่กับด้านเบ้าในของลูกปืนมากกว่านะครับ อาจจะมีได้นิดๆหน่อยๆยอมได้นิดๆหน่อยๆนะครับด้านข้างแต่พยายามเบามือนะครับอย่าให้เสียหายนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ การถอดนะครับ บูช เรียบร้อยนะครับที่สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปของการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใส่ ลูกปืนเข็มลงไปแทนนะครับว่าจะใช้ลูกปืนขนาดไหนเบอร์อะไร แล้วเราจะวัดจากอะไรได้ นะครับและถ้าเกิดบูชเสียอย่างนี้แล้วนะครับเราจะดูยังไงนะครับที่เราจะหาลูกปืนมาใส่แทน นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ชมต่อ EP หน้านะครับ EP นี้ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการถอดบูชทองเหลืองนะครับ ออกจากหัวกะโหลกนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีข้อสงสัยประการใดนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ผมแล้วก็ ส่งไลน์ไปทักถามกันก็ได้นะครับนะผมยินดีตอบ ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านครับรอชมต่อคลิปหน้าของการ เปลี่ยนลูกปืนเข็มใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ